สวัสดีครับเดินสวัสดีครับ แนะนำตัวแนะนำซุ้มหน่อย
ครับไอ้ซุ้มมาลัยเก้ากับสังกัดสสนั่นฟาร์ม
มาลัยเก้าสังกัดสอสนั่นฟาร์มนะครับตัวนี้วันนี้นำเป็นคู่เอกเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
นี่
4.4M นะวันนี้
ครับ
ตัวมาชนวันนี้ชื่ออะไรครับ
เจ้าหยกดำครับ
เจ้าหยกดำ
ใช่ครับ
เป็นลูกฟักของสอสนั่นครับตัวนี้
ใช่ครับเป็นลูกชายเยสนัน
ลูกชายเยียสนั่นแม่นี่เป็น
ครับ เป็นมาร์คาร่ามหานครสังเวียนแตกครับ
โอ้กี่ไฟตัวนี้ปั้นมา
มาร์คาร่ามหานคร ตัวนี้ทำแข็งอยู่ซุ้มครับ ไฟนี้ไฟที่สาม
ไฟนี้ไฟที่ 3ทำแข่ง2ไฟนี่ได้ชน
ครับ สองไฟ ชนชนะ66,000มาอยู่สอยิ่งเจริญครับแล้วก็ชนะ1,500,000อยู่สุรินทร์สนามโอซีครับแล้วก็มาไฟนี้ครับ
แล้วก็มาไฟนี้4 ล้านเลยไฟที่แล้วนี่ไฟล้านไฟที่แล้วชนะไหน
ครับ ครับ ชนะไอ้สามอันก็หน่อยครับ
3,000กันหน่อยขาดตั้งแต่แรกไหม
ขาดตั้งแต่แรกครับ
ขาดตั้งแต่แรก
ครับ
ลูกเยียสนั่นทีเด็ดเบอร์แข้ง
ครับ เบอร์แข้งครับ
รู้กันอยู่ตัวนี้เหลี่ยมดีด้วยไหม
ครับ ก็ไม่ค่อยเหลี่ยมครับชนง่ายๆครับไก่ชนง่ายๆ
ชนง่ายๆแต่
ชนง่ายๆเลยครับแข้งดี
ได้ถนัดนี่
ครับ
รู้เรื่องเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นไงวันเปรียบได้อะไรเสียอะไรครับตัวนี้
มันเปรียบก็พอตีกันครับแบบไปดูจับกันทีสองทีก็ ตีกันเลยครับเพราะว่าทีแรกแจ้งไปช่างชนกัน แล้วทีนี้จับชอบตัวกันก็ตีกันเลยครับ
ตีกันเลยไม่ต้องชั่งนะ
ไม่ต้องช่างครับ
วันนี้ไม่ต้องชั่ง
ไม่ต้องช่างครับ
แต่ยังไม่ได้ดูความพร้อมกันแต่พร้อมทั้งคู่มาคู่ต่อสู้ก็มาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับวันนี้ฝากอะไรกับ FC มาลัยเก้าสังกัดสสนั่นฟาร์มครับ
ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้มันหมายเฮงนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากเชียร์กันด้วยนะครับมาลัยเก้าสังกัดสสนั่นฟาร์ม